สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ใครคิดถึงเฟเฟ่เนี่ยมารวมกันตรงนี้นะครับ วันนี้จะเก็บเบื้องหลังการถ่ายทำการเจอกันของพวกเราให้ดูนะครับ
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ สอนกอง
กองซ้อนกอง
ไอ้เหี้ยโปรเจกต์แห่งปีสัตว์ไม่ได้เจอกันง่ายๆ ดูโปรเจกต์แห่งปี ดูบัง
คุ้นเคยไหม
ไม่เลยเหี้ย
บุรีเฟ่ๆเลยนะแก้ผ้าทาสี
เออาแก้ผ้าทาสีเต้นเป็นตุ๊ด
เต้นเป็นตุ๊ด
ไหนมึงเต้นด้วยดิแล้วมึง
โอ้โห
แก้ผ้าด้วยแล้วเดี๋ยวกูเอาสีมาแต้มให้
โอ้โห
หน้าเตะนี่หน่อย
พอแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าพวกผมมารวมตัวทำอะไรกันเฟเฟ่จะกลับมาไหมไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ของพี่เบียร์นะครับ พี่เบียร์จะมี product ใหม่เจ๋งๆ แปลกๆ เท่ๆของเขา มาขายให้เราได้ชื่นชม ให้เขาได้มี
เห็นเหี้ยอะไรเลย
เงินทุนในการไปต่อในการเดินทางต่อนะครับ
ใส่หน้าใส่หน้า
แต่พวกคุณไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร
มองหน้าเขาใส่หน้า
เดี๋ยวคุณรอติดตามในเพจพี่เบียร์ครับ เดี๋ยวพี่เบียร์เขาจะบอกว่า product นี้มันคืออะไรนะครับ
เชิดขอเชิดทีนึง
ไปดูกันต่อดีกว่า
ไอ้เชิดหน้าไม่ได้พูดคำว่าเชิดไอ้สัส มึงจะยิ้มทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยคนหลังเขาไม่หากันหมดเลยจ้ะ
บางมึงก็อ้วนเหมือนกันนะเว้ย
อ้วนมากอยู่โควิดอยู่ในบ้านอ่ะ
คือโควิดอยู่ในบ้านไม่เกี่ยวอะไรกับอ้วน
กินอย่างเดียวดิเหี้ยกินนอนกินนอนอ่ะ
บอกเขาด้วยดิปี้ด้วย
ไม่มี
โอ้โห
โอ้ยกูเล่นแต่เกมเป็นจัด
อย่า
โอ้
ไม่มีคุย
ไอ้เหี้ย
ตั้มเฮียมึงก็เหมือนทรงเอเหมือนกันนะ พอมึงใส่เสื้อแดงใส่เสื้อแดงกับรถแดงอะไรเงี้ย
เข้ากับสีรถเลยเหี้ย หนูครับ โอเคไป
ก็ running shot พี่ตั้มกันนะครับ ไปดูกันนะครับ นี่ว้าวไม่น่าเชื่อนะครับ เติร์กไลท์อย่างพี่เบียร์นี่เขาจะมียุทธวิธีการถ่ายทำกล้องที่ โอ้โหเอา film of
ซ้ายขวา
เบียร์สดจริงๆครับ ดูจากช่องที่เขาไปเดินทางท่องเที่ยวมานี่โอ้เฟรมภาพนี่สวยงามสีนี่สวยงามตลอดนะครับ
หนูลองเร็วกว่านี้นิดนึง
ส่วนพี่ตั้มนี่ก็ momentracing นะครับ ก็ดีใจนะครับที่เพื่อนๆประสบความสำเร็จและได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าพี่เบียร์เขาจะถ่ายอะไรกันต่อนะครับ
ไปเลนกลางได้ปะสุดแล้ว
รถมา
งั้นไหลไปตาม
ที่ในตำนานเนี่ย
บางมึงรู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่เตะบอลกันที่นี่กันละ
เพราะว่า
มึงรู้ปะ
ไม่รู้อยากรู้อธิบายหน่อย
อาทิตย์ที่แล้วมึงดูคนมาเตะ
เตะบอล
เนี่ยเตะเข้าไปเตะบอลเข้าไปมึงดูดิดูตะข่ายดิ เหี้ยอย่างกับเซี่ยวเหลี่ยมยี่
ใช้แรงขนาดไหนวะเนี่ย
แต่ก็มึงเล่นลิเกหรือมึงอะไรเนี่ยมึงแต่งหน้าเหี้ยอะไรเนี่ย
มายืนรอลูกค้า
นี่ที่ในตำนานเฟเฟ่นะเว้ยนี่
ยัด หยุด ไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
วันนี้ก็ยังมาถ่ายเห็นไหม
บางคนไม่รู้ที่นี่คือที่ไหนยังอธิบายเขา
อันนี้
อันนี้คือแบบมีถ่ายโบราณเรียกชื่อถ่ายคลิปวันเด็กนี่ถ่ายตรงนี้นี่ เฟเฟ่ตรงเนี้ย 3-4 ล้านวิวได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อีกแล้วเหรอเต้นอีกแล้วเหรอ นี่กูไม่ได้เต้นมานานแล้วเนี่ย
โอเค
ทั้งไปเที่ยวแล้วก็เต้นในคลิปอ่ะ
เอะอะแก้ผ้าทาสีแล้วก็มีเต้น แต่งตุ๊ด
ท่าอะไรครับเนี่ย ท่าเดิมเหรอครับไม่เชื่อ
อันนี้ขอแบบเล่นกับรถหน่อยได้ปะ
เออเป็นยูทูบเบอร์ยุคใหม่หน่อยเขาไม่เอกอะแก้ผ้าทาสีนะยุคใหม่เขาต้องอวดรถ
อ๋อไม่มีอะไรให้อวดด้วยดิไอ้สัตว์ดูเขาอวดกันเป็นคัน10 ล้าน100 ล้าน
เออมุมนี้สวยวะ โอเคขออีกทีนึงเออ เดาเดาที่อะไรก็ได้เออโอเคเนี่ย ใช่
เสียรถกูหมด รถออกจากคลาสสิก กูมาเต้นด้าวเป็นโคโยตี้เลยสัตว์โคโยตี้บนรถปีกอัพใช้สมิธอีกแล้ว
เออ อันนี้มองกล้องที่โกมองกล้องเออ
ก็ใครอยากดูคลิปเต็มนะครับติดตามในช่องพี่เบียร์นะครับเบียร์สดไดอารี่ทางช่อง YouTube ของเขานะครับว่าคลิปเต็มของเราจะเป็นยังไงรับรองคุณภาพโดยพี่เบียร์เขาอยู่แล้วโหเรื่องการถ่ายทำเนี่ยสุดยอดไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบาย